สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่เอกแล้วนะครับ อีกหนึ่งคลิปครับ เรายังอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ฉางไป่ซานนั่นเองครับ กับงานที่เขารวมตัวคนใช้นะครับ Haval PoerSahar Great Wall กับงาน สองพันยี่สิบห้า ครับ GWM Off Road Day นะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราพาทุกคนไปลองขับ คลิปนี้ครับจะเป็นงานรวม conference ที่ทางผู้บริหารของทาง Great Wall ครับ ได้เชื้อเชิญนะครับ user ที่ใช้รถของเขาเนี่ยมารวมตัวครับ พร้อมกับมาลุยในการขับในหิมะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันดีกว่าครับ และอย่างที่เห็นครับ นี่คือรายชื่อ user ที่ใช้ของทาง Great Wall นะครับ ไม่ว่าจะ Tank สามร้อย ไม่ว่าจะ ห้าร้อย หรือ PoerSahar ครับ ที่เด่นๆนะครับ มีอะไรบ้างเขาก็จะเอามาแนะนำทำบอร์ดมานะครับ ว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงไปท่องเที่ยวที่ไหนอย่างที่เห็นนะครับ โอ้โห บอกว่ามาทั้งคู่มาแบบเดี่ยว เดี๋ยวเราไปดูข้างในอีกครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมครับ เรามาดูอีกอันนึงครับนี่ครับออฟโรดของทางค่ายเขามีอะไรบ้างนี่ครับ เราไล่มาจากด้านล่างครับ Our เอส ยู วี นะครับ ก็เป็นในตระกูลของ Haval ครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับ มีทั้ง เอช ซิก นะครับ มีทั้งนะครับในตัวของ Jolion นะครับ นี่ line up เขา และขึ้นมาเป็น Tank ครับ ก็เป็น Tank ห้าร้อย ครับ Hi โฟร์ แซด นะครับ ก็จะหน้าตากระจังของตัวของ Tank ห้าร้อย แต่เครื่องยนต์ไม่เหมือนกัน และยังมีในตัวปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ ในตัว Tank สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ในตัว Haval เอช เก้า นะครับ อันนี้จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มาในตัวของ Haval นะครับ ตัว สี่ร้อย นะครับ นี่ แล้วพอมาข้างบนครับ ในตระกูล Tank ห้าร้อย นะครับ Hi โฟร์ ที ก็มี ก็คือหลากหลายรุ่นนะครับ รวมทั้ง Tank สามร้อย นะครับ สามสามศูนย์ นะครับ รวมไปถึง สี่ร้อย Hi โฟร์ ที แบบนี้รวมเลย และที่สำคัญครับ นี่ครับ Super Off Road ที่ยังคลุมผ้าอยู่มาลุ้นกันครับว่าเราจะได้เห็นเขาไหม และจะให้เพื่อนๆได้ดูครับ นี่คือไส้ในของเกียร์ที่ขึ้นชื่อ เพราะเกียร์ของในตัวของ Tank เองเนี่ยเป็นแบบ เก้า speed ใช่ไหมครับ DHT สาม แอล นะครับ Transmission Technology เราจะเห็นเลยครับว่านี่เขาถอดออกมานะครับในการควบคุมการต่อเนื่องของเกียร์เป็นยังไงหน้าตาของเกียร์ภายในอุโมงค์เกียร์ เราจะเห็นเลยนะครับว่ามีทั้งโซ่เกียร์นะครับ เฟืองนะครับต่างๆ แม้กระทั่งตัว diff lock นะครับที่จะใช้ในตัวของออฟโรดนี่เขาเอามาโชว์ให้เราได้เห็นกันจริงๆจังๆ บ้านเรายังไม่เห็นแบบนี้นะ ต้องลุ้นนะว่าเขาจะเอาไปโชว์ที่บ้านเราแบบนี้หรือเปล่า บอกเลยว่าอลังการครับ และมาดูเทคโนโลยีเมื่อกี้เราพาทุกคนดูเกียร์แล้ว คราวนี้เราดูตัว body ครับ เรารู้อยู่แล้วทั้ง สามร้อย ห้าร้อย เป็น body on frame ครับ มีแชสซีอยู่นะครับ อันนี้เขาก็เปลือยออกมา แต่ว่าในตัวของเขาเนี่ยระบบขับเคลื่อนเป็น Hi โฟร์ แซด เราเห็นไหมครับมี Hi โฟร์ ที Hi โฟร์ แซด คืออะไร ตอนนี้เรายังไม่รู้นะ แต่เราจะเห็นว่ามีแบตเตอรี่อยู่ตรงกลาง อ่า เกี่ยวอะไรกับแบตเตอรี่ อันนี้ต้องลุ้นเอา แต่เราจะเห็นในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ เมื่อกี้เราเห็นภายในเกียร์แล้วไง อันนี้เขามาประกอบกัน และช่วงล่างนะครับ ที่เราทำคลิปแยกไปตอนที่เรามาขับขี่ เราจะเห็นว่าช่วงล่างของเขาเป็นอลูมิเนียม โช้ค คอยสปริง เป็นยังไง คอม้าอยู่แบบไหนนะครับ แต่คันที่เห็นอยู่ตรงนี้ที่ทุกคนดูอยู่เนี่ย เป็นอยู่ในตระกูลของ Tank ห้าร้อย ครับ ไล่มาด้านหลังครับ เราจะเห็นว่าด้านหลังในเนี้ยในตัวใน Hi โฟร์ แซด เนี่ย มันมีในเรื่องของมอเตอร์และแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังนั่นเอง เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่ามีทั้งมอเตอร์แบตเตอรี่อยู่นะครับ ชุดเพลาขับเคลื่อน และช่วงล่างที่มาเป็นแบบ multi-link นะครับ มีโช้คสปริงมาให้ แต่ที่น่าสนใจคือแบตตรงกลางนี่แหละครับ ว่ามันจะเข้ามาอยู่ มันจะเป็นรถที่ใช้แบบ ปลั๊กอิน หรือเป็นรถแบบ อี อาร์ อี วี อ่า อันนี้น่าสนใจใช่ไหม และมาดูครับ นี่น่าอาจจะเป็นรถรุ่นแรกของเขาหรือเปล่าครับ เรายังไม่มีข้อมูลนะ แต่เราจะเห็นว่าตัวรถเองเนี่ยถูกออกแบบมาเป็นแบบรถแบบ เอส ยู วี นะ แล้วก็หน้าตาอาจจะแบบดูแบบนะ สมัยก่อนหน้าตาแบบนี้ แต่เดี๋ยวนี้ครับ การพัฒนาของเขานะ มันพัฒนาออกมามาก แต่เราดู มันจริงๆเนี่ยคล้ายๆกับในสมัยอะไรอะ มิว เอ็กซ์ สมัยก่อนไหม มีโป่ง มีหน้าตาล้อดูนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวแบบนี้นะ นี่คือตัวรถที่เขานำมาโชว์ เราจะเห็นแล้ว ตัวเบาะยังมีคลุมพลาสติกเลย และนี่ครับ ความเจ๋งของความเป็น Off Road Day ของเขาคือสามารถลุยอะไรได้ ภูเขาครับ Mountain Sand นะครับ Mud นะครับ และ Snow ต้องบอกว่า Sand เนี่ยได้เราคงได้เห็นคลิปของเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ไปมาบ้างนะ แต่เรา Mud เนี่ยเรายังไม่รู้ยังไม่ได้ลุย แต่เรามาลุย Snow ครับ นี่เราอยู่ตรงนี้ครับของ Snow แสดงว่าเป็นไปได้ครับ เดี๋ยวเขาจะต้องพาใครไปลุย mud ไปลุยโคลนแบบนี้ หรือไปไต่เขาแบบนี้ด้วยนะครับ และยังไม่พอครับ เดี๋ยวเราอยากจะให้ดู Haval อีกหนึ่งรุ่นครับ อันนี้น่าจะเป็นในตัวแข่งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวแข่งในดักก้าหรือเปล่านะ แต่เราจะเห็นว่าการตกแต่งกันชนกันหน้าคือตัวลุยเหมือนที่แบบเราจะเห็นหลาย ๆ ค่ายยักษ์ใหญ่ที่ไปแข่งขันนะครับ ในแบบในดักก้าเนี่ย Haval ก็มีนะครับแข่งขันแรลลี่นะครับ ก็เนี่ยตัวรถของเขา แล้วเราจะเห็นนะว่าตัวรถเนี่ยมาในสไตล์แข่งขัน อ่า จริง ๆ ด้วยดักก้านะครับ แข่งดักก้านะ เออว่ะเราความรู้เรื่องดักก้ากับตัว Haval นี่ไม่รู้เลยนะว่าเขาส่งไปแข่งขันด้วย ตัวรถก็ยังไม่แน่ใจว่านำโครงรถในตัวของ เอช ซิก นะครับ มาทำไปลุยหรือเปล่า เพราะว่าประตูมี สอง อัน ด้านหลังตัวนี้ไม่มีประตูนะครับ อ่ะ โอเค นี่คือบรรยากาศงานนะครับ และที่สำคัญครับในงานนี้ยังมีนะ เพื่อนๆที่เป็นคนที่เป็น user เนี่ยขับรถมาจอดอยู่ด้านหน้างานครับ หน้าโรงแรมมากันเต็มเลย และคราวนี้มาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราอยากให้ดูครับในเรื่องของ part แต่งครับ และนี่ครับสุดท้าย part แต่งของตัวรถเขานะครับ ที่ใส่อยู่ในทั้ง Tank สามร้อย Tank ห้าร้อย จะมีทั้งล้อนะครับ เมื่อกี้นี้ไม่ต้องบอกว่าเมื่อกี้นี้ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้เราได้เห็นรถนะครับที่ตกแต่งใส่ล้อนะครับ เค เอ็ม ซี นะครับลายล้อต่างๆ พร้อมกับตัวโช้คนะครับ ไม่ว่าจะเป็น sub tank ต่างๆ และที่สำคัญนี่เห็นไหมที่ปิดตรงกระจกด้านหลังเนี่ยก็มีมาโชว์แบบนี้นะครับ มาใครสนใจก็ขายแต่นี่ชุดแข่งหรือชุดหนาวเนี่ยนะครับมีชุดหมีแบบนี้มาด้วยนะครับ อันนี้ตกแต่งเนี่ยครับเห็นล้อนะครับการตกแต่งในเรื่องของกันชงกันชนนะครับ มีมาให้เลือกมีมาให้เห็นเยอะแยะมากมายนะครับ และอีกนิดนึงอ่ะนอกจากตรงนี้แล้วเราพาทุกคนมาเวครับบรรยากาศด้านในตรงนี้ครับ พอเราพูดถึงของแต่งแล้วเรามาดู accessory ครับ เพราะว่าออฟโรดการไปเที่ยวต้องมีอะไรครับ มีกล่องครับ เวลาใส่ของใส่ของกระติกน้ำเป้ กระเป๋าเดินทางนะครับต่างๆที่เกี่ยวกับการออฟโรดการลุยมีมาโชว์แบบนี้ให้เห็นและนี่ครับ ด้านนี้ครับมีโชว์ อันนี้แหละสายออฟโรดจริงๆ ซึ่งแคมปิ้งไม่แน่ครับ พี่เออาจจะหากล่องแท้งแบบนี้กลับไปฝากเพื่อนๆที่ประเทศไทยบ้างก็ได้นะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศที่มีใบ cer ของแขกหรือของคนที่ใช้ user มานะครับ บรรยากาศนี่นี่ครับก็กำลังนั่งกินกันอยู่เลยนะครับ เอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันมาบอกกันด้วยนะครับ เอาครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศในงาน press มันก็ไม่ใช่ press conference นะครับ แต่ว่าเป็นงานที่ทางผู้บริหารออกมานะ พูดถึงเป้าหมายและพูดถึงในตัวของการที่จะนำเจ้าตัว Haval และ Tank นะครับ มาในสายออฟโรดหนาจ๋าหนักๆนะ เป็นยังไงคอมเมนต์กันมานะครับ แล้วก็ลุ้นครับว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับทาง Great Wall เองเนี่ยจะวาง strategy แบบไหน จะนำ Haval สายลุยมา หรือนำ Tank สายลุยมาเพิ่มเติมนะครับ และในเรื่องของระบบขับเคลื่อนครับ จะมาในเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเมื่อไหร่ฝากติดตามกัน แต่ที่เราเห็นอยู่แบบนี้เราเห็นเลยนะครับว่ากระแสนิยม Tank ที่ประเทศจีนเนี่ยไม่ธรรมดากระแสนิยมในตัวของ Haval ทุกรุ่นก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับ เอาล่ะทุกคนชมตรงนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอและทีมงานเล่าเรื่องรถเราด้วย เจอกันคลิปหน้าจะพาไปเรื่องราวอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับ วันนี้เราต้องขออนุญาตลาจากประเทศจีนไปก่อนนะครับ คลิปหน้าติดตามกันครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ